กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้รวมสาระมีข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองมาฝากครับปิดขับไล่นายกผิดพรกถูกจับกันทุกคนอย่างแน่นอนครับก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดข่าวสารนะครับกลุ่มเยาวชนปลดแอกเคลื่อนที่ลงถนนชูสามนิ้วตะโกนประยุทธ์ออกไปวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลุ่มสหภาพนักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนทและเยาวชนในนามกลุ่มเยาวชนปลดแอกรวมตัวจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อแสดงออกแนวคิดทางการเมืองโดยมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนใจทยอยเดินมาร่วมงานกิจกรรมก่อนเวลาอย่างต่อเนื่องโดยยืนรวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าแมคโครซึ่งได้มีการตั้งแผงเหล็กไว้โดยรอบๆท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในและนอกเครื่องแบบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งชายและหญิงสน.สำราญราชสน.ชนะสงครามและสน.นางเริงกว่าห้าสิบนายที่กระจายกำลังดูแลความปลอดภัยบริเวณรอบๆต่อมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีบรรยากาศเริ่มเกิดความวุ่นวายขึ้นเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการนำรถกระบะมาจอดบริเวณหน้าแมคโครหลังจากนั้นกลุ่มสหภาพได้หยิบโต๊ะเก้าอี้เดินลงไปถนนตั้งเป็นเวทีขนาดย่อมส่งผลให้ผู้ชุมนุมขยับแผงเหล็กที่กั้นอยู่พร้อมเดินไปร่วมกับกลุ่มสหภาพโดยกลุ่มผู้ชุมนุมตามโห่ร้องแสดงความดีใจที่สามารถเดินลงไปชุมนุมบนถนนได้เป็นผลสำเร็จโดยตะโกนบอกว่าประยุทธ์ออกไปพร้อมทั้งชูสามนิ้วอีกต่างหากครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พูดออกเครื่องขยายเสียงขอความร่วมมือไม่ให้ผู้ชุมนุมลงถนนเพราะเป็นการกีดขวางการจราจรครับแต่ก็ไม่สามารถห้ามผู้ชุมนุมได้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเจรจาขอให้ผู้ชุมนุมกลับขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทแทนจากนั้นได้มีเยาวชนได้ขึ้นไปพูดบนเวทีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเราทำอาจผิดม หนึ่งหนึ่งหกแต่วันนี้พวกเรามาอย่างสันติอย่าปิดกั้นเรารู้ว่าตำรวจไม่อยากมาปิดกั้นพวกเราหรอกแต่เป็นเพราะนายของพวกพี่ที่สั่งมาถูกบังคับมาแต่นายของพวกพี่คือประชาชนที่อยู่ตรงตรงนี้ทุกๆคนเราไม่ใช่ศัตรูกันเราคือประชาชนเราใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญหน้าที่ของตำรวจคือรักษาพิทักษ์สันติราษฎร์ให้มีความสุขครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากนั้นกลุ่มสนทและกลุ่มเยาวชนปลดแอกได้สลับกันขึ้นบนเวทีโดยต่างไม่พอใจในการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศแล้วล้มเหลวทำให้เศรษฐกิจตกต่ำทำให้ประชาชนเดือดร้อนลำบากพร้อมทั้งใช้กฎหมายกำจัดสิทธิเสรีภาพข่มขู่ประชาชนเราจะยอมให้ถูกกระทำแบบนี้อีกหรือไม่จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่า เกิดความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งเมื่อผู้ชุมนุมรวมกันยกเวทีพร้อมดันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งแผงกลั้นไว้จนขยับเข้าไปชุมนุมบนอนุสาวรีย์ได้สำเร็จครับสุดท้ายก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก็รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับ เกมการเมืองครั้งนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากรวมสาระ Chanel นะครับ